1 บาทพศ25 2529 2529เหรียญนี้ช่อฟ้าสั้นค่ะ2529ช่อฟ้าสั้นรับที่150 บาท อันนี้ช่อฟ้ายาว1 บาท2529ช่อฟ้ายาวรับซื้อที่500 บาท นะคะ150 500ต่างกันเยอะนะ ช่อฟ้าสั้น150ช่อฟ้ายาว500 บาท เหรียญ5 บาท2546 2546ค่ะรับซื้อเหรียญละ300 บาทเหรียญ5 บาทนะคะ2546รับซื้อเหรียญละ2546
เข้าไปเช็คมือ
ราชา40ให้ดู นะคะ โอเคเจอแล้ว ค่ะ เหรียญ5 บาทจะรับ2 ปีนี้นะคะ2 พศนี้1 บาทก็จะรับเนี่ยค่ะ2 เหรียญนี้ แตกต่างกันนะคะ1 บาท2540เนี่ยค่ะสตังทอนรับตังทอนมาพลิกดูเพียงพศนะคะเนี่ยเหรียญนี้ป้านารับซื้อมาอยู่ที่ เท่าไหร่วะ น่าจะ4,000ใช่ เหรียญนี้ซื้อมา4,000 บาทพอซื้อมา2 เหรียญ2 เหรียญ7,000 2 เหรียญ7,000ก็คิดจะเหรียญอีกเหรียญหนึ่ง3,000เพราะเหรียญไม่ค่อยสวยเหรียญนี้สวย ค่ะ2 เหรียญ2 เหรียญซื้อ7,000นี่ อันนี้ เนี่ยค่ะเหรียญนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เห็นไหมคะเก่า เหรียญ10 บาท ไอเหรียญ5 บาทปี2540เหรียญนี้ ก็ตีซะเหรียญนี้3,000เหรียญนี้4,000เห็นไหมคะเริ่มต้นที่3,000 บาทค่ะ เหรียญ5 บาทปี2540ราคาเริ่มต้นที่3,000 บาทเหรียญนี้4,000เหรียญนี้3,000เหรียญนี้เขาเก่าแล้วเหรียญนี้สภาพเขายังดีอยู่5 บาท46 300 5 บาท40 3,000 1 บาท29ช่อฟ้าสั้น150ช่อฟ้ายาว ช่อฟ้าสั้น150ช่อฟ้ายาว500 บาท10 บาท31ก็น่าจะหยิบให้ดูหาเหรียญไม่เจอ10 บาท31รับซื้อ ผ่านใช้รับซื้อ31ผ่านใช้รับซื้อ500 บาท31ไม่ผ่านใช้รับซื้อ 1,000 บาทค่ะ เหรียญ10 บาทปี2531นะคะผ่านใช้500ไม่ผ่านใช้1,000 บาท